สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในการบรรยายเรื่องทาง Excel ในชุดเดชคัมภีร์ธรรมดาภาคหนึ่งโดยแมวใหญ่นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อการใช้เรื่อง if ISERROR นะครับ ก็คือการใช้ฟังก์ชัน if ร่วมกับฟังก์ชัน ISERROR นั่นเองนะครับ มีโจทย์ประเภทหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่ถูกถามมาบ่อยเหมือนกัน ในลักษณะที่ว่าเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งนะครับ สมมติว่าเรามีข้อมูลชุดนี้เป็น Data หนึ่งนะครับ ใน Data หนึ่งเนี่ยเรามีข้อมูลที่ไม่ต้องการให้แสดง สมมติว่าเป็น Data สองนี้นะครับ เราไม่ต้องการให้นำมาแสดงผลลัพธ์ที่นี่นะครับ เราต้องการเฉพาะค่าที่เราต้องการนำมาแสดง เช่นในที่นี้นะเราต้องการแบบนี้นะสิบ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ นะครับยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยเนี่ยเราไม่ต้องการให้มาแสดง ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน if บวกกับ ISERROR ไปช่วยนะครับ ในลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ ในอันดับแรกเราต้องหาสูตร match หรือว่าสูตร index หรือจะใช้ VLOOKUP ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น VLOOKUP ตัวนี้ครับผมทำ VLOOKUP ตรงนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์มาแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำ VLOOKUP ธรรมดานะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์มาเป็นแบบนี้นะครับ ผมแสดงตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ นั่นก็คือว่ารายการที่ไม่มีใน Data นี้นะครับ ก็จะขึ้นค่า error ขึ้นมานะครับ แต่ความต้องการของเราก็คือเราต้องการค่าที่ไม่ไม่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ดังนั้นความหมายของเราคือเราต้องการค่า ที่ทำให้มันเกิด error นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราสามารถจะใช้ if ISERROR ไปบังคับเพื่อหาค่าที่ต้องการได้นะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ เราสามารถใช้ if ISERROR if ISERROR นะครับ ไปครอบตรงนี้นะครับ ไปครอบตรงนี้นะครับว่าถ้า VLOOKUP ชุดนี้เป็นค่า error นะครับ ให้เป็นให้เป็นอะไร ก็ให้เป็นให้เป็นค่านี้เลยนะครับ เป็นค่านี้เลย ถ้าไม่ใช่ค่อยให้เป็นค่าว่างนะครับ จากนั้นก็วงเล็บปิดนะครับ enter ไปนะครับ จากนั้นก็ลอง copy ลงมานะครับ คลิกขวา copy มาธรรมดานะครับ คลิกขวา คลิกขวาแล้วเพจธรรมดา เห็นไหมครับ เราก็จะได้ค่าที่เราต้องการ โดยการใช้ฟังก์ชัน if ISERROR ไปบังคับนะครับ ไปช่วยนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นั่นก็คือ if ISERROR VLOOKUP ชุดนี้นะครับ ถ้าความหมายคือว่าถ้า VLOOKUP ชุดนี้ error นะครับ มีค่า error ให้เป็น บี ห้า ก็คือตัวนี้ ถ้าไม่ใช่ก็ให้เป็นค่าว่างไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ยังมีวิธีการกรองหรือว่าจริงๆแล้วตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกรองได้ก็คือนำตรงนี้นะครับไปกรองกรองหรือซอสซอสข้อมูลใหม่จัดเรียงข้อมูลใหม่ เราสามารถจะใช้วิธีการจัดเรียงโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นการใช้วิธีการทาง array นะครับ ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้อธิบายนะครับไว้จะอธิบายในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ